แม่บอกว่าลูก7ขวบให้โทรศัพท์เขาดีไหมคะ ลูกอ่ะมาบอกว่าเพื่อนเขายังมีเลยทำไมพ่อแม่เขาซื้อมือถือให้เล่นเกม ตอนรอแม่มารับอ่ะคืออยากเล่นเกมในมือถือ ปกติเนี่ยเด็กคนนี้ที่บ้านเนี่ยได้เล่นอยู่แล้ว ซึ่งต้องรอกลับบ้านก่อนถึงจะได้เล่น ซึ่งกฎกติกาของบ้านดันเป็นว่าจะซื้อให้ตอนประมาณป.5 ซึ่งเด็กบอกว่าไม่เอามันนานเกินไป พ่อแม่ก็เลยใจหวั่นๆว่าเอ๊ะกูต้องให้ไหมนะนิกกี้บอกเลยนะว่าไม่ให้ก็ได้ เราเคยป่ะเวลาบ้านเราไม่มีตังค์แล้วเราเห็นเพื่อนถือกระเป๋าถือ MacBook ถืออะไรเงี้ยแล้วเราอยากได้แต่เราไม่ได้อะแต่สุดท้ายเราก็ใช้ชีวิตและเติบโตได้ผ่านจุดนั้นมาได้ แล้วเราก็นึกย้อนกลับไปว่าเอ้ยเราก็เคยอยากได้เนาะแต่สุดท้ายตอนนั้นเราก็แบบเก็บตังค์เองบ้างอะไรบ้าง หรือว่าปรับใจหรือว่ายืมเพื่อนเล่น ให้เด็กได้เรียนรู้อารมณ์ การที่เราไม่ให้ไม่ใช่ว่าเราอยากเอาชนะไม่ใช่ แต่คือการที่เรายังรู้สึกว่าหนูเล็กเกินไปที่หนูจะได้ของชิ้นนี้ เพราะแม่กลัวว่า 1 จะหาย 2 มันจะเอามาเล่นระหว่างเรียนนะสิ เพราะเด็กมันจะควบคุมอารมณ์ตัวเองยังไม่ดี การจัดการอารมณ์ การโฟกัสยังไม่ชัดเจน ดังนั้นมีสิทธิ์ที่จะโดนดึงโฟกัสไป เพราะมีมือถือ ดังนั้นแม่ก็เลยเลี่ยงไปก่อนเราไม่ได้ซื้อให้ เพราะว่าเรามีเหตุผลบางอย่าง และมีกฎกติกาของบ้านว่าให้ได้ตอนไหน ถ้าเขาก็บอกว่าไม่ค่ะ สัญญาสัญญาค่ะ อ๋อไม่เล่นใช่ไหม ซึ่งไม่เกี่ยวกับหนูสัญญาหรือเปล่า หนูจะได้เล่นตอนถึงบ้าน ถ้าหนูอยากเล่นเกมในมือถือ เกมในมือถือหนูยังเล่นได้อยู่ เพราะที่บ้านหนูก็มีมือถือป๊าป๊าหม่าม้าเนี่ยเล่นได้เหมือนกันหนูอดใจรอ1ชั่วโมงตอนรอหม่าม้าเนี่ยอดใจรอหน่อยนะ เดี๋ยวถึงบ้านได้เล่นแน่นอนลูก เพราะยังไงถ้าหนูมีมือถือเนี่ยตอนในห้องเรียนหนูสัญญาว่าหนูจะไม่เล่นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ดังนั้นเท่ากับว่าหนูมีเอาไว้เล่นตอนไหน ตอนรอหม่าม้าใช่ปะ1ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำถูกไหม1ชั่วโมงนี้หนูไปเล่นกับเพื่อนก่อน ลองไปเล่นอย่างอื่นดู ตอนนี้ทำใจอดทนรอเล่นที่บ้านนะคะเพราะว่าเราอย่าหลงประเด็นที่ว่าเขาจะเล่นในห้องหรือเปล่า เพราะกติกาของเราคืออะไร เราไม่ได้เอาชนะ เพราะว่าถ้าเอาชนะคือฟาดฟันกันด้วยความรู้สึกที่โกรธแค้น แต่ถ้าเราเข้าใจเขาว่าเธออยากได้ แล้วเราบอกว่ากติกามันคือป.5 ลูก แล้วซึ่งในอนาคตแม่ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะได้เร็วกว่านั้นก็ได้ เพราะโลกในอนาคตอาจจะล้ำมากขึ้น หรือมีอันตรายอะไรมากขึ้นที่ทำให้เด็กป.4 เหมาะสมที่จะใช้ มือถือก็ได้ มันอาจจะเร็วกว่าเดิมก็ได้นะลูกแม่ยังไม่แน่ใจ แต่อย่างน้อยน่าจะประมาณป.4 หรือป.5 เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่หนูมาม่าก็อยากซื้อให้ แต่ว่ามือถือถ้าหนูจะเอาไว้ใช้เล่นเกม เครื่องมาม่าเล่นได้ หนูรอกลับมาเล่นที่บ้านนะคะ อดทนหน่อยนะ อดทนนะลูก แล้วเวลาเขากลับมาบ้านเป็นยังไงบ้าง วันนี้ได้เล่นมือถือของเพื่อนไหม หรือว่าเพื่อนแบ่งให้เล่นไหม หรือว่าวันนี้ทำใจเป็นยังไงบ้างในการที่ไม่มีมือถือเล่นเหมือนเพื่อน รู้สึกยังไงบ้าง เราไม่จำเป็นต้องเหมือนเขาทุกอย่างนะ แล้วแม่กับแม่เขาคนละคนกันลูก ดังนั้นกติกามีสิทธิ์จะไม่เหมือนกันได้ ความต้องการหรือกฎกติกาไม่เหมือนกันลูก ขอโทษด้วยที่ทำให้ผิดหวัง บางคนบอกว่าให้เลี้ยงลูกด้วยเหตุผล นิกกี้บอกเลยนะ เลี้ยงลูกด้วยอารมณ์ ไม่ใช่เลี้ยงลูกด้วยเหตุผลอ่ะขยายก่อนขยายก่อน เอาอารมณ์ของฉันขยายให้เธอฟัง เอาอารมณ์ของเธอขยายให้เธอได้ยินด้วย และให้ฉันได้ยินด้วย ไม่ใช่เลี้ยงลูกด้วยเหตุผลว่าหนูทำแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าหนูทำแบบนี้ป๊าป๊าจะตีแล้วนะ นี่คือเราบอกว่าเหตุและผลถ้าเธอทำเธอโดนแน่ แต่การเลี้ยงลูกด้วยอารมณ์หมายถึงว่าเอาอารมณ์มาคุยกัน เอาอารมณ์มาคุยกัน มันคือเหตุผลในเหตุผลอีกทีนึง มันคือ advance กว่าพ่อแม่ปกติ ดังนั้นถ้าบ้านไหนมีการเลี้ยงดูตามความเป็นจริง เห็นโลกตามความเป็นจริง ลูกคิดลบ ลูกจะกลายเป็นความคิดบวก โดยอัตโนมัติ เราไม่จำเป็นต้องใส่ความคิดบวกให้ลูก แต่เราใส่ความจริงให้ลูก ลูกจะเห็นโลกตามความเป็นจริง แล้วโลกมันจะบวกด้วยตัวมันเอง ดังนั้นพ่อแม่ใส่ความจริงให้ลูกยังไง ใส่ความจริงแบบไหน ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นความจริงที่เหมือนกับว่า มีการกล่าวโทษกัน มีการโทษทางนู้นโทษทางนี้ เริ่มต้นวันไหน การเลี้ยงลูกที่ดีมันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่เรา mindset เราเป็นยังไง มันไม่ใช่พฤติกรรมภายนอกด้วยซ้ำมันอยู่ที่ข้างในเราก่อนหน้านั้น กูติดปมอะไรอยู่วะ พ่อแม่กูส่งสารอะไรมาให้กูก่อนหน้านั้น แล้วเราต้องถอดความเป็นเราออกหมด มันถึงจะเริ่มต้นใหม่ได้ เพราะการเลี้ยงดูลูกยุคนี้มันไม่ง่ายเหมือนยุคเมื่อก่อน ยุคนี้โรคซึมเศร้าเป็นกันเยอะมากขึ้น สังเกตไหมล่ะ สมัครตอนนี้เริ่มต้นตอนนี้ดีที่สุด เพราะลูกเราเจอเราทุกวัน แล้วเราส่งต่ออะไรให้เขาอยู่ ดังนั้นเราพลาดโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าพลาดอยู่หรือเปล่า